สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดกับช่องboopayaนะครับสามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง เราจะมาดูอิทธิพลของในช่วงของเดือนนี้สำหรับผลกระทบกับชาวกันย์กันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนมกราคมหกสี่กันก่อนนะครับจะมีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวเกตและก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูแผนผังตรงนี้ตามกับสิ่งที่กำลังจะอธิบายให้นะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวกันย์ลัคนากันย์จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ นะครับจะมีดาวประจำตัวคือเลขสี่ก็คือดาวพุธโคจรอยู่ในราศีมังกรนะครับเป็นตำแหน่งที่ดาวพุธนั้นไม่ได้ตำแหน่งแต่ว่าไปอยู่ในตำแหน่งธาตุดินนะครับร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์และก็ดาว พฤหัสบดีเนาะก็จะทำให้ดาวพุธนั้นอยู่ในตำแหน่งปุตตะ จริงๆแล้วตำแหน่งที่ดาวพุธนั้นเป็นตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมให้กับดวงชะตาค่อนข้างดีเลยทีเดียว คุณจะสามารถที่จะแสวงหาในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองมีการเริ่มต้นมีการพัฒนาหรือมีไอเดียมีจินตนาการมีการคิดมีการต่อยอดในทิศทางที่ดีมีในเรื่องของความหนักแน่นความมั่นคงของชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้นเนื่องจากดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีมังกรและดาว เสาร์เป็นเกษตรร่วมแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตและประสบความสำเร็จมีโครงการมีสิ่งใหม่ๆมีโปรเจกต์มีไอเดียต่างๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับหรือสรรหาโปรเจกต์ต่างๆมาทำเยอะแยะมากมายดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรทั้งเดือนเลยนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยโคจรเสริฐมาจนถึงราศีมังกรเสริฐเนี่ยแปลว่าการโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วและก็มาหยุดอยู่ที่ราศีมังกรสถิตในราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างเดินปกติแล้วก็จะทำให้ดาวพุธนั้นมีกำลังที่ดีแล้วก็มีความหนักแน่นมีความมั่นคงมีการคิดมีการตัดสินใจมีกระบวนการมีการแบบ process ที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีไอเดียมีจินตนาการมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องไปเหมือนกับ ดูแลช่วยเหลือกับในเรื่องของบุตรบริวารมากขึ้น มีบริวารมาคอยใส่ใจดูแลกับตัวเรามากขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากบุตรบริวารมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มีสิ่งดีๆเริ่มต้นกับชีวิตมากมายสำหรับชาวกันย์ ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ดาวร้ายที่เคยทำมุมกับชาวกันย์เนี่ยก็จะ มีอิทธิพลน้อยลงไปเนาะ ก็เพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เคยอยู่ในราศีธนู ตอนตอนที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีธนูนะจะส่งเกณฑ์ถึงดาวลัคนากันย์ ตอนนี้ดาวเสาร์ออกไปแล้ว ไม่เบียนหลักแล้วนะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งที่ตรีโกณแล้ว เป็นตำแหน่งเกษตรด้วย ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถเริ่มต้นที่ดีกับชีวิตมากขึ้น อะไรที่มันดูติดค้าง ยืดเยื้อเรื้อรังในอดีตที่ผ่านมา คุณจะสามารถที่จะเหมือนกับปรับทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ดีขึ้น หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะ บางทีชาวกันย์อาจจะอยากลงทุนนะครับ อยากจะเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิต แต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นพินทุบาทนะครับ เป็นพินทุบาทคือรวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนา นั่นหมายความว่าดาว เสาร์เป็นห้ากับลัคนา ก็คืออยู่ในเรือนที่ห้าปุตตะเนี้ย แปลว่าพินทุบาท พินทุบาทการลงทุน คุณอยากจะลงทุนแต่มันลงทุนไม่ได้อะนะครับ ภายในสองปีครึ่งนี้ หรือใครที่ลงทุนอยู่แล้วต้องระมัดระวัง ถามว่าต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง ระมัดระวังในเรื่องของบริวารนิดหนึ่งนะครับ ถึงแม้บริวารจะเป็นเกษตร เพราะว่าช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี แต่เราก็ต้องไปแบกรับไปช่วยเหลือบริวารเนาะ มันจะมีเรื่องสิ่งต่างๆ หรือเป็นในเรื่องของกลไกการตลาด ถ้าเกิดใครทำโรงงานก็มีเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือการควบคุมกับลูกน้องเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่โดยรวมมันก็มีความสำเร็จได้นะ แต่มันต้องแบบใช้ความอดทนใช้ความพยายามต้องเครียดต้องซีเรียสต้องจริงจังกับในเรื่องของบุตรบริวาร ต้องไปแบกรับช่วยเหลือกับบุตรบริวารมากขึ้น อะไรประมาณนี้มันทำให้เหมือนกับว่าเราจะต้องเหนื่อยกับเรื่องคนอื่นมากขึ้น แต่ผลที่ได้ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ มีทั้งดีและเสีย คือพินทุบาทส่วนพินทุบาทเกษตรหมายถึงความมั่นคง คุณจะได้ความมั่นคงของการลงทุน ใครที่ลงทุนมาเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของอย่างที่บอกเครื่องจักรเรื่องบริวารเรื่องลูกน้องสักนิดหนึ่ง มีปัญหากับลูกน้อง หรือต้องทุกข์ใจกับเรื่องลูกน้องสักหน่อยแบบเนี้ยนะครับ เครื่องจักรต่างๆจะเหมือนกับค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกกวนใจประมาณนี้ได้เช่นกัน ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน บางคนอยากจะลงทุนบ้าง บางคนอยากจะมีหุ้นส่วนด้วย เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวหุ้นส่วนมาตกอยู่ในเรือนมังกรและเป็นนิดด้วย แปลว่าอาจจะมีหุ้นส่วนได้แต่ต้องดูจังหวะต้องดูโอกาสสักนิดหนึ่ง ต้องมีการพลิกแปลง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆ ไม่สามารถที่จะแบบร่วมหุ้นลงทุนกันแบบในระยะยาวได้ เพราะเป็นนิด นิดแปลว่าน้อย หรือแปลว่าระยะสั้น ดังนั้นเนี่ยควรทำสัญญาในระยะสั้นดีกว่าสำหรับชาวกันนะครับ ถ้าเกิดทำสัญญาในระยะยาวอาจจะแตกผลประโยชน์ภายหลัง ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำได้ช่วงแรกเท่านั้นเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของการเงิน เพราะอธิบายไปเยอะแล้วเนาะ การเงินเนี่ยนะครับก็คือราศีตุลเป็นการเงินดาวศุกร์โคจรนำหน้า อยู่ในเรือนสหัชชะ เขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้ากับชาวกัน เป็นตำแหน่งศุกร์สามเจริญรัก หมายความว่าคุณจะได้รับตำแหน่งในเรื่องของการเหมือนกับมีหน้ามีตากับคนในสังคมมากขึ้นนะครับ หรือมีโอกาสที่จะมีคนมา support ช่วยเหลือกับตัวคุณมากขึ้น มีคนให้โอกาสสิ่งดีๆกับตัวคุณ มีณเมตตามากขึ้น แต่คุณก็มักจะเสียเปรียบคนอื่นอยู่เสมอ เนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เป็นประ ประไม่ค่อยเสียเท่าไหร่แต่กับดันเล็งราหูเห็นไหมครับ ศุกร์กับราหูเล็งกันเนี่ย แปลว่าบางทีเนี่ยก็มีคนหมั่นไส้เรา มีคนที่อยากจะทำอะไรที่มันเหมือนกับ ไม่ดีต่อเรา discredit กับเรา มีคนอิจฉาริษยาเรา หรือมีคนที่จะเอาเปรียบกับเราได้ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปเสียสละเพื่อคนส่วนรวม แล้วก็มีคนเอาเปรียบด้วย ดังนั้นเนี่ยมันแลกมากับชื่อเสียง มันแลกมากับในเรื่องของการมีตัวตนของเรา หรือบางทีเราอาจจะแบบเออไปช่วยเขาแต่กลับถูกนินทา อะไรแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสเป็นในทิศทางประมาณนั้นเกิดขึ้น มีการเสื่อมเสียในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนะ คือพูดง่ายๆคือได้รับความโดดเด่นแต่ก็จะมีภัยเข้ามา ดังนั้นอย่าโดดเด่นดีกว่า อืม ประมาณนั้น คือก็มีคนคอยช่วยเหลือ support ก็ดีไป แต่ว่าอย่าพยายามแบบเออเข้าหาเรื่องสังคมมากเกินไป อย่าโดดเด่นมากเกินไป ในช่วงที่ดาวศุกร์นั้นโคจรวันที่หนึ่งถึงวันที่หกมกราคม แล้วดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู วันที่หกมกรานะครับ แล้วก็จะโคจรถึงวันที่สามสิบมกราอยู่ในราศีธนู แล้วดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร วันที่สามสิบมกราอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นทั้งเดือนเนี่ยจะโคจรอยู่ในราศีธนูมากที่สุด อยู่ในราศี พิจิกแค่แป๊บเดียวนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงหก ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงวันที่หกมกราดาวศุกร์จะอยู่ในราศีพิจิกที่ต้องระมัดระวังตัวนะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆ หรือคนในสังคมอาจจะเอาเปรียบเราได้ แต่เราก็จะได้รับการยกย่องที่ดีเหมือนกันเนาะ แล้วดาวศุกร์ก็จะเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนธนู อยู่ในเรือนพันธุ แปลว่าคุณจะได้รับการโดดเด่นกับในเรื่องของ ในเรื่องของเขาเรียกว่าพันธุคือรากฐานชีวิต คุณจะมีลักษณะของการเงินที่ดีนะครับ มั่นคงมากขึ้น เป็นมหาจักร แปลว่าคุณจะแบบได้การเงินเข้ามาหมุนได้คล่องมากขึ้นเลย การเงินนี่สะพัดมากขึ้น เป็นดาวยงยศด้วย แปลว่าจะได้ประมาณการเงินที่มีสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับ มีความมั่นคงของชีวิตมากขึ้น และดาวศุกร์เนี่ยก็จะทำให้ตัวคุณสามารถหมุนเงินในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เงินหลายช่องทางเป็นกอบเป็นกำมีความมั่นคงการเงินมากขึ้นเช่นกัน ตอนที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายมาก เพราะว่าดาวศุกร์เล็งกับราหูด้วยนะครับ มีรายจ่ายเข้ามาเยอะ ได้เที่ยวได้สังสรรค์กับเพื่อนพ้องเยอะ แต่ก็เสียเงินเยอะ แล้วเราก็เหมือนกับเราก็หน้าตาแบบใจใหญ่นะ แบบเลี้ยงกับเพื่อนกินกับเพื่อนเยอะไปหน่อย ช่วงต้นปีเนาะ บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของดาวศุกร์เนี่ยตกในเรือนพิจิกแล้วเล็งราหูเนี่ยเป็นอริ แปลว่าบางทีเราอาจจะมีหนี้สินอุปสรรคมาในช่วงระยะสั้นๆ หนึ่งถึงหก มกราคมต้องระมัดระวังหนี้สิน หรือบางคนอาจจะมีในลักษณะของการกู้ยืม หรือบางทีเราอาจจะต้องแบบไปเลี้ยงกับเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนมากเกินไปในช่วงปิดปีใหม่ก็ได้เช่นกัน แล้วเราก็ต้องเป็นเจ้าภาพต้องเลี้ยงเพื่อนเสมอเลยประมาณนี้นะครับ จะเสียเปรียบเรื่องการเงิน ต้องไปเลี้ยงเพื่อนต้องไป support เรื่องเพื่อนประมาณนี้ เราอาจจะหน้าใหญ่นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องพยายามบริหารจัดการเรื่องการเงิน แล้วการเงินก็จะดีขึ้นในช่วงของประมาณ หก มกราไปที่อยู่ในราศีธนู การเงินก็จะค่อยๆมั่นคงมากขึ้น การเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ ดาวการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธคือเลขสี่ เมถุนนะครับ คือดาวพุธจะโคจรอยู่ที่ราศีมังกร ก็คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวและดาวการงานโคจรอยู่ในราศีมังกรภพเรือนปุตตะ บางทีชาวกันอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนมกราคม ดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรทั้งเดือนเลย แปลว่าคนกันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้น มีโอกาสยกโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ถามว่าดีไหม ดีอยู่พอสมควร เพราะว่าดาวพุธเนี่ยโคจรเขาเรียกว่าตรีโกณกับลัคนานะครับ เป็นตำแหน่งที่คุณนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ในเรื่องของการงานเกิดขึ้น และมีโอกาสที่เราจะมีโปรเจกต์ไอเดียสิ่งต่างๆที่นำเสนอเจ้านาย หรือลักษณะของการที่เรามีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีกับในเรื่องของการคิดกระบวนการการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น หรือการมีการงานในลักษณะของการคิดการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่เราจะมีจินตนาการมีความคิดกว้างกว้างไกลขึ้น หรือว่ามีโอกาสของการที่จะ อยากลงทุนทำธุรกิจต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสในสิ่งที่ดีก็จริงแต่ก็ต้องระมัดระวังสำหรับใครที่อยากจะลงทุนใหม่แต่ใครที่ลงทุนเก่าก็โอเคอยู่นะครับแต่ใครที่ลงทุนใหม่ต้องระมัดระวังอย่างที่เคยบอกไปแล้วช่วงข้างต้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแล้วดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรนะครับมีโอกาสที่คุณจะมีโครงการสิ่งต่างๆที่ดีหรือว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะมีแนวโน้มทิศทางในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆที่ดี หรือมีโอกาสที่จะมีอะไรที่ดีๆกับชีวิตของตัวคุณเองเพิ่มเติมนะครับมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีการงานเข้ามาใหม่มากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ต่างๆที่จะทำแล้วก็สามารถที่จะขยับขยายเติบโตในทิศทางที่ดีโอกาสสิ่งดีๆของชาวกันมาแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตการงานก็มีโอกาสในสิ่งที่ดีมีการปรับตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งได้นะครับที่ดีด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพุธนั้นอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณกับลัคนาด้วยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของดาวความรักความสัมพันธ์สำหรับชาว กันย์กันบ้างนะครับอิทธิพลความรักความสัมพันธ์เพศตรงข้ามคือราศีมีน เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นนิจใช่ไหมครับแปลว่าน้อยหรือแปลว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเอาดั่งใจหรือในลักษณะของการที่เราจะต้องได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยบางทีแล้วอาจจะต้องใช้เวลาหรือต้องใช้การปรับเปลี่ยนต้องใช้การแบบต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวธาตุดินแล้วโคจรเข้าสู่ราศีต้นธาตุดินนะครับราศีมังกรเป็นนิจแปลว่าคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนต้องค่อยๆมีการพัฒนาเริ่มต้นสิ่งที่ดีแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเนาะเพราะอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าต้องเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจกับคู่ครองคนรักมากเกินไปเพราะเราอยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงเขาไม่เปลี่ยนแปลงกับเราง่ายๆนะครับเราอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่คู่เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนยากสักนิดนึงเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนธาตุของตัวเองและเป็นต้นธาตุแบบเนี้ยถึงแม้จะเป็นในตำแหน่งที่เป็นนิจที่เป็นสิ่งที่ดีนะตำแหน่งนิจเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีกับความรักความสัมพันธ์และดาวคู่ก็ไปทับกับดาว ประจำตัวของตัวคุณเองด้วยก็แปลว่าคุณจะมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตมากขึ้นมีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งที่ดีมากขึ้นใครที่ไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคู่ใหม่และมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าด้วยนะครับบางคนอาจจะได้คู่ที่มีอายุมากกว่าและเป็นม่ายได้ด้วยเช่นกันเนาะแปลว่าถ้าเกิดใครพบเจอความรักใหม่ๆมีโอกาสจะเป็นคนเป็นม่ายแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับจะเป็น คนที่หนักแน่นมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เป็นคนมีหลักมีฐานด้วยนะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงแหละ ทุกอย่างก็จะค่อยๆลงตัว หรือมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์มากขึ้น มีโอกาสที่จะคืนดีกันได้สำหรับใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็ปรับทุกอย่างหรือพูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะ คอมมิตกันได้นะ แต่คงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่เนี่ยตรีโกณกับดาวราหู ดาวราหูคือดาวอรินะครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ตรีโกณถึงดาวราหู แปลว่าดาวพฤหัสบดีควบคุมอริได้ แปลว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ให้ลงตัวได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ อย่างที่บอกเนาะ อย่ารีบ อย่าเร่ง เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นนิจ คุณรีบ คุณเร่ง คุณไม่มีทางที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้แบบรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อาจจะเหนื่อยหน่อยนิดนึงกับการคิดหรือการตัดสินใจกับคู่ครองคนรัก เราต้องใช้ความอดทน เราต้องใช้ความพยายาม เราคงต้องใช้การปรับการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ คือถ้าเกิดคนกันเนี่ย อาจจะแบบได้ดั่งใจแบบน้อยหน่อยนึงอ่ะ คือประมาณว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจกับคู่ของคนรัก เพราะว่าบอกอะไรเขาเขาก็จะแบบนิ่งๆเนิบๆแบบไม่ค่อยแบบอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอะไรสักเท่าไหร่ เราแบบอยากจะขอร้องความช่วยเหลือจากเขานะ เขาจะทำนะ แต่แบบโอยกว่าจะแบบได้ตรงเนี้ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลย อย่างก็จะค่อยๆมั่นคง เพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในธาตุดินเนี่ย แปลว่าความมั่นคงของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะครับ แล้วก็เคลียร์สถานะความรักความสัมพันธ์ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ